สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดจันทบุรี จัดพิธีมอบเข็มกลัดและใบประกาศเกียรติคุณ ยกย่องรางวัลต้นแบบคนดีศรีแผ่นดินประจำปี ให้กับเด็กและเยาวชนในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีจำนวน 36 รายค่ะ ช่วงเช้าที่ผ่านมาที่ห้องประชุมสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดจันทบุรี นายสมพงษ์สถิระถาพร พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดจันทบุรีได้เป็นประธานในการมอบเข็มกลัดและใบประกาศเกียรติคุณยกย่อง รางวัลต้นแบบคนดีศรีแผ่นดิน ประจำปี 2554 ให้กับเด็กนักเรียนและเยาวชนที่ได้รับการคัดเลือกให้เข้ารับรางวัลดังกล่าว ซึ่งปีนี้มีผู้ได้รับรางวัลทั้งสิ้น 36 ราย โดยทั้งหมดได้ผ่านการคัดเลือกจากหน่วยงานต่างๆ เพื่อเป็นต้นแบบคนดีดังนี้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขต 1 และเขต 2 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 17 วิทยาลัยเทคนิคจันทบุรี วัดใหม่เมืองจันทบุรี องค์การบริหารส่วนตำบลตะปอน องค์การบริหารส่วนตำบลวังใหม่ และสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดจันทบุรี สำหรับการมอบรางวัลต้นแบบคนดีศรีแผ่นดินประจำปีนี้ ถือเป็นครั้งที่ 6 แล้ว ที่ทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยสำนักส่งเสริมและพิทักษ์เยาวชน สำนักงานส่งเสริมสวัสดิภาพและพิทักษ์เด็กเยาวชน ผู้ด้อยโอกาสและผู้สูงอายุ ได้ดำเนินการจัดงานขึ้น เพื่อต้องการยกย่องและส่งเสริมคนดี ให้เป็นตัวอย่างที่ดีต่อคนในสังคม โดยหลักเกณฑ์ในการคัดเลือกนั้นมีองค์ประกอบหลักๆ 9 ประการคือ มีคุณธรรมและจริยธรรม มีระเบียบวินัย มีจิตสำนึกดี รักการเรียนรู้ มีความรักผูกพันอย่างใกล้ชิดสม่ำเสมอ เอื้ออาทรห่วงใยกับบุคคลในครอบครัว รักความเป็นไทยและวัฒนธรรมไทย มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตดี มีวิถีชีวิตแบบประชาธิปไตย และไม่มั่วสุมอบายมุขค่ะ